อีกนิดนึงก็คือผมอยากไปที่ตัว XDefiant นิดนึงพอดี XDefiant นิดนึงพอดี
อ่ามา
พอดีว่ามันเร็ว
อืมๆ
ชึบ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 
มากตอนที่มันนำเสนอนะ ผมว่าดูไม่ทันว่ามันมีโหมดอะไรบ้าง แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือ ผมเข้าใจว่าพอมันเป็นเกมแนวกึ่งๆแบบว่า e-sport อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องแบบอัพคอนเทนต์เร็วนิดนึง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเบื่อ map จะเบื่อ gameplay ที่แบบมันไม่มีอะไรมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย การเอาตัวทีม Rainbow เข้ามาเนี่ยผมว่ามันมันคนคนคาดเดาได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าทุกหน่วยมันก็มาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะแบบทิ้ง Rainbow ไว้ไม่ให้มาอยู่ทีมเดียวก็ไม่น่าจะใช่
อื มๆ
อืม
นะฮะ แต่ว่าข้อดีก็คือพอเขาอัพเกมเร็วๆแบบนี้ผมคิดว่าไม่แน่นะ
อืมอืม
อาจจะเห็นทัวร์นาเมนต์เกมนี้ที่ต่างประเทศเปิดทางไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันฮะ
ครับ
เพราะว่า
อืม
ตัวเกมเนี่ยมันตอนนี้แต่ว่าผมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะว่าตัวหน่วยที่เข้าไปใน จี เอส เค เนี่ยคือถ้าเกิดเอาเทียบความสามารถเฉพาะในทีม Rainbow เนี่ยมันใกล้เคียงกับตัวที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วบ้าง ก็เลยต้องมาดูว่าไอ้
อืม
จี เอส เค ที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะแบบเติม meta ไหนให้เกมได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้มันก็มีแบบ ดี พี เอส อยู่แล้วมี support อยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยตัวสแกนอย่าง Splinter Cell อะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าทีม
อืม
Rainbow เข้าไปแล้วแบบมันจะไปเพิ่มลูกเล่นมุมไหนของเกมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวโหมดเกมที่มันมาเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะทำให้คนเล่นไม่เบื่อง่าย
อืม
อ่ะแต่ว่าส่วนพอถ้าเกิดมันไปเข้าในส่วนของโหมดการแข่งขันจริงแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปเป็นโหมดแบบไหนจะเล่นในกติกาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องมานั่งรอดูกันแต่ว่าผมอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงคือผมอ่ะดู forward ปีนี้แล้วผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่รอเกมบางเกมอยู่จากตอนที่ผมพูดตอนต้นเนี่ยอย่างตัว Rainbow Six Mobile เนี่ยผมคิดว่าที่เขาไม่ได้เอามาออกงานนี้เพราะว่าตัว Rainbow Six Mobile อ่ะมันน่าจะสร้างเสร็จเกือบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะแล้วก็คนน่าจะรู้หมดแล้วว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะไม่ต้องเอาอะไรมาเปิดแต่เกมอ่ะยังไงต้องมาแน่นอนผมว่านะ
อืม ครับ
ครับ
ใครที่ใครที่รอเล่นตัว Rainbow Six Mobile ก็ก็รอได้เลยผมว่ามันน่าจะตามกำหนดแหละตอนนี้ก็อัปเดตน่าจะเดือนเก้านะเท่าที่ผมเช็คมาก็เดือนเก้าคงได้ลองเล่นกันแล้วก็น่าจะตน่าน่าจะเล่นใน
อืม
meta ใกล้ๆกับตัว พี ซี เลยแหละฉะนั้นแล้วเนี่ยใน
อืม
ครับ
งานนี้มันก็เลยแบบไม่ได้แบบมีอะไรให้แบบมาเปิดให้ดูใหม่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมแต่แต่ว่าลายปืนสวยนะผมว่ามาใหม่